ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าพเจ้า นางสาวจินตนาเอื้อประชา ตำแหน่งครูผู้ช่วย วิชาเอกศิลปศึกษา โรงเรียนอนุบาลเมืองราชบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ราชบุรีเขตหนึ่ง ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้านางสาวจินตนาเอื้อประชา เกิดเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่อยู่ภูมิลำเนา บ้านเลขที่หนึ่ง หมู่ที่สอง ตำบลหนองโพนงาม อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ รหัสไปรษณีย์ สามหกหนึ่งสองศูนย์ โทร ศูนย์แปดห้า หนึ่งห้าสอง สามเจ็ดสามหนึ่ง เริ่มปฏิบัติหน้าที่บรรจุรับราชการครู เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำแหน่งครูผู้ช่วย วิชาเอกศิลปศึกษา สถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ราชบุรีเขตหนึ่ง ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าจบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านหนองไผ่ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษา จากโรงเรียนคอนสารวิทยาคม อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาเอกศิลปศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ประวัติด้านการสอน ประสบการณ์สอน โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย จังหวัดนครปฐม ตำแหน่งครูจ้างสอน สองปีแปดเดือน ปัจจุบันบรรจุรับราชการครูที่โรงเรียนอนุบาลเมืองราชบุรี ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน การปฏิบัติงานด้านการสอน รายวิชาที่สอน ภาคเรียนที่หนึ่งและภาคเรียนที่สอง วิชาศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก จำนวน สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามถึงปีที่สี่ จำนวน แปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วิชาสิ่งแวดล้อมและวิชาซ่อมเสริม ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง จำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมาย งานฝ่ายบริหารงานทั่วไป ทำหน้าที่รับผิดชอบตามที่ได้รับมอบหมาย จัดทำเอกสารงานที่เกี่ยวข้อง เขียนป้าย จัดบอร์ด ตัดสติกเกอร์ และอื่นๆ งานร้านค้าสหกรณ์ ทำหน้าที่เปิดปิดขายสินค้าที่สหกรณ์ จัดหาสินค้า ทำบัญชีรายรับรายจ่าย ช่วยคุณครูฉลวยสิริรำ โครงการที่รับผิดชอบ โครงการสิ่งแวดล้อม กิจกรรมวันลอยกระทง แหล่งเรียนรู้สวนวรรณคดี ครูเวรประจำวันอังคาร ครูประจำสีเขียว รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย องค์ประกอบด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติตน องค์ประกอบด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย สอง คุณธรรมจริยธรรม สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจในการประพฤติปฏิบัติตน ตามข้อปฏิบัติทางวินัย และไม่ฝ่าฝืนตามข้อห้าม ตามที่กำหนดไว้ แสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และผู้สื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน แต่งกายเรียบร้อย ถูกตามระเบียบ ยิ้มไหว้ ทักทาย สวัสดี กริยาท่าทางเรียบร้อย ประพฤติตน เป็นแบบอย่างที่ดี แสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และผู้สื่อสาร ได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด ยึดตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิต และปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณี เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น โดยการละชั่ว ทำดี รักษาศีลห้า ทำนุบำรุงศาสนสถาน ร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ข้าพเจ้าเข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน ศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ โดยการทำบุญใส่บาตร แห่เทียนพรรษา การไหว้พระสวดมนต์ และการเข้าวัดในวันธรรมสวนะ ข้าพเจ้าเห็นความสำคัญ เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น หรือชุมชน ข้าพเจ้าเห็นความสำคัญ เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน กิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมของชาติ ข้าพเจ้ามีจิตบริการและจิตสาธารณะ โดยการให้บริการผู้ปกครอง จิตอาสาร่วมชุมชน ทำนุบำรุงศาสนสถาน จิตอาสาในการทำงาน จิตอาสางานบริการ ข้าพเจ้าต่อต้านการกระทำของบุคคล หรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ หรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวม สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาวิชาชีพ และบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง มีความมุ่งมั่น พัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ มีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์อยู่เสมอ โดยการศึกษาค้นคว้าเทคนิคการสอนใหม่ๆอยู่เสมอ อัปเดตความรู้ใหม่ๆ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ติดตามข่าวสารบ้านเมือง เหตุการณ์ต่างๆ ข้าพเจ้ามีวิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจสนใจ ติดตามความเปลี่ยนแปลง ด้านวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม การเมืองของไทย และนานาชาติ ในปัจจุบัน ข้าพเจ้าไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง ข้าพเจ้ามุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน ข้าพเจ้าเต็มใจถ่ายทอดความรู้ให้นักเรียนอย่างเต็มความสามารถ โดยไม่แสวงหาผลกำไรจากนักเรียนและโรงเรียน มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของนักเรียน ข้าพเจ้าให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครู อย่างสม่ำเสมอ โดยการเข้าร่วมประชุมประจำสัปดาห์ เข้าร่วมประชุมประจำเดือน การอบรมครูผู้ช่วย เป็นคณะกรรมการการคุมสอบโอเน็ตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าพเจ้ามีความรัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ให้บริการผู้เรียนทุกคน ด้วยความเสมอภาค ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน ข้าพเจ้าไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของผู้เรียน ข้าพเจ้าทำงานกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ข้าพเจ้าใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ นำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางพัฒนาให้กับผู้เรียน โรงเรียน หรือชุมชน ในด้านใดด้านหนึ่ง เช่น ด้านการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ด้านภูมิปัญญา และสิ่งแวดล้อม ข้าพเจ้ายึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจ และดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พยายามน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต และการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน โดยให้นักเรียนได้ฝากเงินออมทรัพย์ จัดทำบันทึกโครงการ ออมทรัพย์วันละบาท การทำกระทงจากวัสดุธรรมชาติ ข้าพเจ้านำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมายอื่นๆ ข้าพเจ้านำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับประยุกต์ใช้กับการดำรงชีวิตของตนเอง เป็นแบบอย่างในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจต่างๆ หรือการดำรงชีวิตของตนเอง ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลาและเต็มเวลา ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งดีๆ ที่ให้กับผู้เรียน ข้าพเจ้าสร้างความเสมอภาคเป็นธรรมให้กับผู้เรียนทุกคน รู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ให้ผู้เรียน ประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ความสนใจ หรือความตั้งใจ ข้าพเจ้าเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์ นวัตกรรมใหม่ๆ โดยการจัดเตรียมสื่อการสอน เข้าสอนตรงเวลา การเป็นที่พึ่งของผู้เรียน ข้าพเจ้าทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู ปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี โดยการเผยแพร่ผลสำเร็จของตนเอง และเพื่อนครู ร่วมกันปรึกษากับเพื่อนครู ในด้านการทำงาน การวางตัวที่ดีต่อนักเรียน ข้าพเจ้ามุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ และให้สังคมยอมรับ ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ โดยการไม่ทำให้เสื่อมเสียต่อวิชาชีพ ข้าพเจ้า ปกป้อง ป้องกัน มิให้ผู้ร่วมวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหาสร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย องค์ประกอบด้านที่สอง การปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน สาม การพัฒนาตนเอง สี่ การทำงานเป็นทีม ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีความรู้ความสามารถในการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวบ่งชี้ตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อวางแผนการเรียนรู้ การวิเคราะห์หลักสูตร การจัดทำแผนการสอน การวิเคราะห์หลักสูตร ตรงตามตัวชี้วัด และการจัดทำแผนการสอน การทำวิจัยในชั้นเรียน การออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะคุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร ข้าพเจ้าได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดกับผู้เรียน ว่าเมื่อจัดกิจกรรมตามที่ออกแบบแล้ว ผู้เรียนจะได้อะไร ความรู้ ความเข้าใจ ทักษะ หรือเจตคติ พร้อมการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย แล้วนำข้อบกพร่อง คำแนะนำไปปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อไป การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้าพเจ้าได้จัดกระบวนการกลุ่ม จัดการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง กิจกรรม coding การเรียนรู้เทคนิค จิ๊กซอว์ การเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ Active Learning ข้าพเจ้าได้เลือกและใช้สื่อ เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ ดังนี้ โปรแกรม PowerPoint การนำเสนอ ไลน์ วิดีโอ สื่อทำมือ และงานตัวอย่าง การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย ข้าพเจ้าประเมินผู้เรียนทั้งด้านความรู้และด้านทักษะกระบวนการอย่างหลากหลาย มีการจดบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ไว้เพื่อพัฒนาในการจัดการเรียนการสอนครั้งต่อไป คุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ให้เอื้อต่อการศึกษาของผู้เรียน จัดโต๊ะนักเรียนแบบกลุ่ม เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการระดมความคิดช่วยกันในด้านการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูล ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล โดยศึกษาข้อมูลจากระเบียนสะสม การสัมภาษณ์ การสังเกตพฤติกรรม และการเยี่ยมบ้าน ข้าพเจ้าอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะด้วยวิธีต่างๆ อย่างเหมาะสม ศึกษาหาความรู้เพื่อพัฒนาตนเองให้มีความรู้ ความสามารถ ตามมาตรฐานวิชาชีพครู อบรม และเข้าร่วมกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยการมีส่วนร่วมในกลุ่มวิชาชีพ โดยการไปเป็นวิทยากรรับเชิญ ค่ายศิลปะโรงเรียนบ้านไผ่ล้อม จังหวัดนครปฐม การเข้าร่วม พี แอล ซี กับคณะครูในโรงเรียนและเข้าร่วมประชุม ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันศิลป์สร้างสรรค์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่หกสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กิจกรรมการแข่งขัน ศิลป์สร้างสรรค์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่หกสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันศิลป์สร้างสรรค์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่หกสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับเครือข่ายโรงเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา เครือข่ายหนึ่ง ผลงานและรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย ข้าพเจ้าเข้ารับการอบรมความรู้เรื่องต่างๆ ที่ได้รับมอบหมาย และอบรมตามความสนใจ ข้าพเจ้าเข้ารับการอบรมความรู้เรื่องต่างๆ ที่ได้รับมอบหมาย และเข้ารับการอบรมตามความสนใจอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้รับการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้มีผลงานที่ภาคภูมิใจ ดังนี้ ข้าพเจ้าได้ร่วมกันพัฒนาทีมงานให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ห้า งานกิจกรรมภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษา และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม มีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจ และสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อพัฒนาผู้เรียน การจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีในการค้นคว้าข้อมูล และสื่อสารสนเทศ เช่น สื่อการสอนจาก ดี แอล ที วี สื่อมัลติมีเดียจาก YouTube นำเสนอผ่านโปรแกรม PowerPoint ช่วยในการเรียนการสอน ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่ายิ่ง มาประเมิน กลั่นกรอง ตรวจสอบข้อมูล เอกสารหลักฐาน ในการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้านางสาวจินตนาเอื้อประชา ขอขอบพระคุณค่ะ